สวัสดีค่ะวันนี้ขอนำท่านไปรับชมรับฟังสารคดีอารยธรรมอียิปต์โบราณ ท่ามกลางทะเลทรายอันกว้างใหญ่ มีอารยธรรมหนึ่งที่ยืนยงท้าทายกาลเวลา อียิปต์โบราณดินแดนแห่งฟาโรห์ปริศนาและความยิ่งใหญ่ทางสถาปัตยกรรมวันนี้ เราจะพาคุณย้อนเวลากลับไปสำรวจเรื่องราวของอาณาจักรที่เคยรุ่งเรืองที่สุดแห่งหนึ่งของโลก แม่น้ำไนล์เส้นเลือดใหญ่ของอียิปต์โบราณทุกๆปีน้ำจากแม่น้ำสายนี้เอ่อล้นท่วมที่ราบทำให้ดินอุดมสมบูรณ์อาณาจักรอียิปต์จึงถือกำเนิดขึ้นท่ามกลางทะเลทรายร้อนระอุชาวอียิปต์ใช้ประโยชน์จากแม่น้ำไนล์ทั้งเพื่อเพาะปลูกค้าขายและเป็นเส้นทางคมนาคมสำคัญที่เชื่อมโยงเมืองต่างๆเข้าด้วยกัน อียิปต์โบราณเป็นที่รู้จักในฐานะดินแดนแห่งสิ่งมหัศจรรย์ทางสถาปัตยกรรม ตั้งแต่พีระมิดกิซ่าที่มีอายุกว่า 4,500 ปีไปจนถึงวิหารคานักที่เต็มไปด้วยเสาโอเบสขนาดมหึมา พีระมิดไม่ได้เป็นเพียงแค่สิ่งก่อสร้างธรรมดา แต่ยังเป็นสุสานของฟาโรห์ที่เต็มไปด้วยสมบัติล้ำค่าและปริศนามากมายเกี่ยวกับชีวิตหลังความตาย ศาสนาเป็นหัวใจของอารยธรรมอียิปต์ พวกเขาเชื่อในเทพเจ้ามากมายไม่ว่าจะเป็นราเทพแห่งดวงอาทิตย์ อนูบิสเทพแห่งความตายและอิซิสเทพีแห่งเวทมนต์และการปกป้องทุกๆวันชาวอียิปต์จะทำพิธีบูชาเทพเจ้าเพื่อขอพรให้ชีวิตรุ่งเรืองและได้รับการคุ้มครองจากสิ่งชั่วร้ายนอกจากนี้การทำมัมมี่ก็เป็นส่วนหนึ่งของความเชื่อนี้พวกเขาเชื่อว่าร่างกายต้องถูกเก็บรักษาไว้อย่างสมบูรณ์เพื่อให้วิญญาณสามารถเดินทางสู่โลกหลังความตายได้ ชีวิตของชาวอียิปต์โบราณไม่ได้มีเพียงแค่สงครามและพิธีกรรมเท่านั้นแต่ยังเต็มไปด้วยศิลปะดนตรีและกิจกรรมในชีวิตประจำวันตั้งแต่การค้าขายในตลาดที่เต็มไปด้วยสินค้าไปจนถึงการศึกษาและการเขียนอักษร Hieroglyphics เพื่อบันทึกเรื่องราวทางประวัติศาสตร์ผู้หญิงอียิปต์ในยุคนั้นมีบทบาทสำคัญพวกเธอสามารถเป็นนักบวชนักการค้าหรือแม้แต่ปกครองอาณาจักรได้ แม้อาณาจักรอียิปต์โบราณจะล่มสลายไปแล้ว แต่มรดกทางวัฒนธรรมยังคงอยู่ไม่ว่าจะเป็นงานศิลปะสุสานและสิ่งประดิษฐ์ที่ถูกค้นพบโดยนักโบราณคดีทั่วโลกหลุมศพของฟาโรห์ตุตันคาเมนที่เต็มไปด้วยสมบัติล้ำค่าพีระมิดที่ยังคงตั้งตระหง่านและตัวอักษร Hieroglyphics ที่ถูกถอดรหัสล้วนเป็นหลักฐานที่แสดงถึงความยิ่งใหญ่ของอียิปต์โบราณ จากอดีตอันรุ่งเรืองอียิปต์โบราณยังคงเป็นแรงบันดาลใจให้กับนักประวัติศาสตร์นักสำรวจและผู้คนทั่วโลกแล้วคุณล่ะคุณคิดว่าอียิปต์โบราณยังมีปริศนาอะไรที่รอให้เราค้นพบอีกบ้าง